ไปมาแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วพวก
นี่นะคะเราก็กำลังขี่รถไปนะคะแล้วก็มาบนรถแล้วนะ
เอาใคร
แล้วก็ มาบนรถแล้วนะคะ
กินหมด
นี่นะคะที่เรามา
ข้างทาง
นี่นะคะ
ข้างทางด้วยลูก
เราจะไปเรื่อยนะคะ
จะขึ้นไปข้างบนยอดภูเขาอะไรนี้
นี่นะคะเราจะไปยอดบนภูเขานะคะบนภูเขาก็จะสูงมากเลยนะคะ นี่ก็คือเสียงน้ำติดนะคะไม่มี
ด้วยเขาไม่ให้ลงนะถ้าใครไม่ใส่แมส
แต่แม่แม่หนูหล่นอ่ะ นี่นะคะแล้วก็กำลังให้แม่หยิบให้นะคะนี่แม่ของเรานะคะแล้วก็กำลังจะไปกันเลยนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะ โอเคนะคะ
ขึ้นก็ได้พี่ทางเดินขึ้น
เดินขึ้นไปบนนี้ใกล้ สิไหลเด้อ
นี่นะคะก็เรา นี่นะคะถ้าเราจอดรถเราก็จะ เดินขึ้นตรงนี้นะคะโอเคค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาต่อทีหลังนะคะ ปิดกล้องก่อนนะคะ ขอปิดกล้องก่อนนะคะ ก็คือเรามาถึงแล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าวันหยุดถ้าวันหยุดยาวๆเดี๋ยวเราจะมาเที่ยวน้ำพุกันนะคะ
น้ำพุค่ะไม่ใช่น้ำพุ
น้ำพุค่ะน้ำพุค่ะแล้วเราก็จะ เราก็จะ เมื่อกี้ปิดกล้องเพราะว่าเราแค่ขี้มูกนะคะ
ไป
นี่นะคะ
ภูเขาค่ะ
แล้วก็นอนรอนะคะแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเราง่วงนอนเราก็จะเก็บโทรศัพท์นะคะ นี่นะคะ ที่เรากำลังเดินทางไปนะคะแล้วก็มีเมตรเตรียมสำรองแล้วค่ะ แม่เอาให้นะคะแล้วก็ซื้อมาที่บ้านย่าแล้วนะคะเพราะว่า เพราะว่า เราจะไปเอาของขวัญนะคะเดี๋ยวก็
นี่ที่เรามากินข้าวตรงนี้นะพี่ยิบ
จำได้ไหมอ่ะ
จำได้
อ่า
นี่นะคะ นี่นะคะทุกคนก็คือนี่เลยค่ะทุกคนนะคะ นี่นะคะอิมกับแม่นะคะพ่อขับรถค่ะ นี่ค่ะพ่อขับรถนะคะ อิมอยู่กับแม่นะคะ
อิมงอยแง
พี่อีพี่อีพี่อีอยู่คนเดียวนะคะไม่มีใครโกรธเลยค่ะ ก็คือเรานั่งคนเดียวนะคะแล้วก็มีแมสเตรียมสำรองแล้วนะคะ
ถึงแล้วถึงแล้วนี่ถึงพระใหญ่แล้วนี่
ถึงแล้วนะคะถึงแล้วค่ะเดี๋ยวเราเตรียมใส่แมสก่อนนะคะทุกคน ทุกคนนี่นะคะการการใส่แมสเราต้องใส่แมสเบาๆนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะว่านะคะ ทำไมเราไม่ใส่แมสแต่
กินไหมนี่ถึงแล้วเย็น
หนาวหน เอาไม่เอาไม่เอา
นี่นะคะ เราใส่แมสเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราใส่แมสเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปก่อนกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกันเลยนะคะ ก็นี่นะคะ ที่กำลังแม่จะพาไปนะคะ แม่แม่แม่ชูสองมือหน่อย เอ็มชูสองมือหน่อย เอ็มสองชูสองมือไม่เป็นนะคะ นี่นะ ไปค่ะทุกคน
เดี๋ยวก่อนนะคะหยิบเงินด้วยค่ะเปิดซื้อน้ำค่ะ
พ่อพ่อพ่อไปยังไง นี่เนาะ กำลัง เราใส่รองเท้าแล้ว ไปกัน นี่นะคะกำลังเราจะไปกัน กำลังเราจะเดินภูเขากันนะคะ
พี่มันมีไม้ดิเอาไม้ดีกว่ามันจะถือง่ายเลย ปิดปิดกล้องไว้ก่อนเอาไม้